สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับเวลานี้เราจะมาศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับเพื่อ ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราวันนี้ก็ ฟังพระคำของพระเจ้าผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับมานมัสการพระเจ้าด้วยกันที่คริสตจักรก็ไม่ได้นะครับ ช่วงเวลานี้ก็ต้องอดทนแล้วก็รอคอยอย่าลืมที่จะอธิษฐานเผื่อสถานการณ์นะครับที่จะคลี่คลายให้เร็ววันนะครับเพื่อเราจะมีโอกาสได้กลับมานมัสการพระเจ้าร่วมกันที่คริสตจักรนะครับพี่น้องพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วก็ให้เราที่จะมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ด้วยกันขอพระเจ้าอวยพรพระคำของพระเจ้าวันนี้พระธรรมมัทธิวบทที่20นะครับเราจะอ่านข้อที่20ถึงข้อที่28ให้เราอธิษฐานเพื่อพระคำของพระเจ้าจะได้เกิดผลในชีวิตของเรานะครับ พระบิดาพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการที่จะได้ฟังพระคำของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้เพื่อเป็นการเสริมสร้างชีวิตจิตวิญญาณทั้งหลายจะสามารถรู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์และดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องแม้ว่าสถานการณ์จะมีความยากลำบากสำหรับพวกเราในการมาพบปะกันแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่มีสิ่งใดที่จะยากเกินไปในการที่เราจะติดตามพระองค์ผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอทรงโปรดสอนให้พระคำของพระเจ้านั้นจะเป็นจริงและสำเร็จในชีวิตของเราได้ขอพระพรของพระองค์ให้ทั้งหลายสามารถเข้าใจความจริงอธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ครับพระคำของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่20นะครับข้อที่20ถึงข้อ28เราจะอ่านด้วยกัน คำทูลของยากอบและยอน ขณะนั้นมารดาของบุตรแห่งเสเบดีพาบุตรทั้งสองมาเฝ้าพระองค์กราบไหว้ทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระองค์ พระองค์จึงทรงถามนางว่า ท่านปรารถนาอะไรนางทูลว่าขอพระองค์รับสั่งให้ตั้ง ขอพระองค์รับสั่ง ตั้งให้บุตรของข้าพระองค์สองคนนี้นั่งในราชอาณาจักรของพระองค์เบื้องขวาพระหัตถ์คนหนึ่งเบื้องซ้ายคนหนึ่ง แต่พระเยซูตรัสตอบว่าที่ท่านทั้งสองขอนั้นท่านไม่เข้าใจ ถ้วยซึ่งเราจะดื่มนั้นท่านจะดื่มได้หรือเขาทูลว่าได้พระเจ้าค่ะ พระองค์ตรัสกับเขาว่าท่านทั้งหลายจะดื่มถ้วยของเราเป็นแน่แต่ซึ่งจะนั่งข้างขวาและข้างซ้ายของเรานั้น ไม่ใช่พนักงานของเราที่จะจัดให้แต่พระบิดาของเราได้ทรงเตรียมไว้สำหรับผู้ใดก็จะให้แก่ผู้นั้น เมื่อสาวก10คนนั้นได้ยินแล้วก็มีความขุ่นเคืองพี่น้องสองคนนั้น พระเยซูทรงเรียกเขาทั้งหลายมาตรัสว่า ท่านทั้งหลายรู้อยู่ว่าผู้ครองของคนต่างชาติ ย่อมเป็นเจ้าเหนือเขาและผู้ใหญ่ทั้งหลายก็ใช้อำนาจบังคับ แต่ในพวกท่านหาเป็นอย่างนั้นไม่ถ้าผู้ใดใคร่จะเป็นใหญ่ในพวกท่าน ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติท่านทั้งหลาย ถ้าผู้ใดใคร่จะเป็นเอกเป็นต้นผู้นั้นจะต้องเป็นทาสสมัครของพวกท่าน อย่างที่บุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติ แต่ท่านมาเพื่อจะปรนนิบัติเขาและประทานชีวิตของท่าน ให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมาก นะครับพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้อาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับหลายท่านก็คงจะเคยได้ เรียนรู้และก็สัมผัสมาแล้วนะครับไม่เป็นไรก็กลับมาทบทวนด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะนำมาใช้นะครับพี่น้องครับเมื่อเราอ่านไปแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับเข้าใจได้ไม่ยาก แต่การที่เราทั้งหลายจะนำมาใช้นั้นก็คงจะไม่ง่ายเช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง สิ่งที่เราทั้งหลายได้เรียนรู้นะครับพระคำของพระเจ้านี้ก็คือว่า เราเห็นว่ามีแม่คนหนึ่งนะครับมารดานะเขาเรียกว่ามารดาของบุตรแห่งเสเบดีก็คือภรรยาของ เสเบดีเนี่ยนะบ้านเสเบดีเนี่ยและถ้าพูดถึงเสเบดีก็แน่นอนนะครับเราจะต้องคิดถึงบุตรสองคนของเขาที่ติดตามพระเยซู ที่พระเยซูเรียกเขาแล้วก็เขาก็ละเรือละอวนละอะไรลาบิดาแล้วก็ตามพระเยซูมาสองคนนั้นเป็นชาวประมงเป็นพี่น้องกันก็คือใครครับยอห์นและก็ยากอบพี่น้องทราบอยู่แล้วนะครับวันนี้ แม่ของเขานะฮะหรือว่ามารดาเนี่ยก็มาขอสิ่งหนึ่งจากพระองค์มาทูลขอ นะครับแล้วก็ไม่ใช่ขอธรรมดานะครับมากราบไหว้แสดงว่าต้องการให้พระองค์เมตตานะครับกราบไหว้แล้วก็ทูลขอ เอาละครับเมื่อกล้าขอนั้นพระเยซูก็จะให้ไหมลองดูนะครับ นั้นพระเยซูก็เลยจะถามว่า ท่านปรารถนาอะไร พระเยซูเห็นเธอมาทูลขออยากจะขอสิ่งหนึ่งพระเยซูก็ถามว่า จะเอาอะไรปรารถนาอะไรเหรอมาขอเนี่ยนะ นางก็ตอบนะ เอาละก่อนที่นางจะตอบวันนี้ถ้าพระเยซูจะขอไม่ใช่ถ้าพระเยซูจะถามว่าเราอยากจะขออะไรหรือว่าปรารถนาอะไรแต่พี่น้องมีอะไรที่อยากจะขอพระเยซูไหมฮะ มั่นใจไหมครับว่าสิ่งที่เราขอนั้นดีจริงนะแล้วก็ มันคุ้มที่จะขอนะบางคนขอไปเรื่อยนะครับขอไม่ค่อยคิดนะครับแล้วก็ขอในสิ่งที่อาจจะไม่ได้สาระมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าพระเยซู จะถามเรานะครับเราต้องมีคำตอบนะครับว่าเราจะขออะไรและพระเยซูก็พระองค์ก็ฟังนะครับถ้าใครจะมาขออะไรจากพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าเรามีพระเจ้าที่ฟังคำทูลขอนะครับ และนางตอบว่ายังไงครับนางบอกว่าอย่างนี้บอกว่าขอพระองค์รับสั่ง คือขอให้พระเยซูเป็นผู้จัดนะเป็นผู้ เตรียมเป็นผู้สั่งการประมาณอย่างนั้นนะครับให้บุตรทั้งสองคน นะ ว่ายอนกับยากอบซึ่งเป็นลูกชายของเขาเนี่ย อุตส่าห์ตามพระองค์มาเนี่ยนะแล้วก็รับใช้พระองค์เนี่ยทิ้งบ้านทิ้งครอบครัวมารับใช้พระองค์ นะครับขอพระองค์ทรงเป็นผู้ตั้งลูกทั้งสองคนนี้นะครับนั่งในราชอาณาจักรของพระองค์โอ้โหพี่น้องครับ เมื่อพระเยซูพระองค์บอกว่าพระองค์จะกลับฟื้นขึ้นจากความตายนะแน่นอนว่าเขาก็คงคิดถึงเรื่องการตั้งอาณาจักรใหม่ นะครับเป็นอาณาจักร ยิ่งใหญ่นะเพราะฉะนั้นเมื่อตั้งอาณาจักรขึ้นใหม่เนี่ยนะครับ ก็ พระองค์นั้นยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะแต่ว่า ผู้ที่จะอยู่ทางซ้ายทางขวาเนี่ย นะครับมือซ้ายมือขวาเนี่ยนะสมุนเนี่ยนะครับ ที่นั่งใกล้ชิดพระองค์เลยเนี่ยก็คือขอให้เป็นลูกชายทั้งสองคนนี้ โอ้โหพี่น้องครับเป็นเรื่องที่ ทูลขอแบบนี้นะครับเป็นความต้องการพูดง่ายๆคืออยากจะเห็นลูกของตนนะบุตรของตนนี่เป็นใหญ่เป็นโต พี่น้องครับการเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยเป็นสิ่งที่เราปรารถนาหรือเปล่า เราเห็นว่าในโลกปัจจุบันนี้นะครับก็เรื่องความเป็นใหญ่เป็นโต <coughs> เหนือคนอื่นนี่เป็นเรื่องที่คนก็ขนขวาย ในสังคมคริสเตียนเรามีไหมครับในคริสตจักรในองค์กรคริสเตียนมีไหมมีนะครับ <laughs> อยากเป็นใหญ่เป็นโตเพราะนั้น เอาละครับดูซิว่าพระเยซู จะว่าอย่างไรในเรื่องนี้นะครับ พระเยซูก็เลยบอกว่าคงจะไม่เข้าใจนะ ท่านทั้งสองคงไม่เข้าใจลูกชายนี่คงไม่เข้าใจ นะครับคงไม่เข้าใจว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์ นะครับคุณจะรับได้หรือหมายความว่าการที่พระองค์จะ เป็นขึ้นจากความตายการฟื้นขึ้นมาใหม่ พระองค์ต้องผ่านอะไรครับผ่านถ้วยนะถ้วยนะ ถ้วยซึ่งพระองค์จะดื่มหมายความว่าเหตุการณ์แห่งความยากลำบากเนี่ย ท่านจะรับได้เหรอ ท่านคงไม่เข้าใจจริงๆแล้วการที่พระองค์กำลังเผชิญหรือว่าอาณาจักรของพระองค์หรือว่าแผ่นดินของพระองค์นี้มันไม่ใช่เรื่องแบบสบายๆมันไม่ใช่เรื่องการมีเกียรติยศการเป็นที่ยอมรับนับถือการยกย่อง แบบโลกเขาทำกันไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าพระองค์จะต้องถูกจับถูกเขาเฆี่ยนตีถูกตรึงทรมานจนถึงสิ้นพระชนม์เหตุการณ์นี้ไม่จะเกิดขึ้นเหมือนถ้วยที่จะต้องรับแล้วท่านรับได้เหรอ พี่น้องครับดูคำตอบของเขาเลยครับเขาบอกว่าได้ ในข้อที่22พระเยซูบอกว่าคุณจะรับได้เหรอถ้วยนี้เขาก็ตอบว่าได้ พี่น้องเห็นคำตอบไหมครับคนที่ปรารถนาอยากจะได้อะไรเนี่ยนะครับพี่น้อง คือมันเข้าไปอยู่ในสายเลือดนะเป็นความปรารถนาอย่างแรงกล้านะครับความกิเลสนี้เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นให้เป็นอะไรให้ทำอะไรหรือว่าจะต้องเผชิญอะไรได้ทุกอย่าง พี่น้องสังเกตไหมครับในชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับถ้าเราปรารถนาอยากจะได้สิ่งของสิ่งนั่นนี่นั่นบางสิ่งบางอย่างนะครับเราเองก็โอ้โหทุ่มเทนะครับได้หมดได้หมดนะเหมือนกับการไป ยืมเงินชาวบ้านมาลงทุนที่จะทำนู่นสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วเขาก็ถามว่าคุณจะใช้หนี้ได้เหรอเขาตอบว่าได้สบายมากนะเดี๋ยวก็ไปทำสิ่งนั้นเดี๋ยวก็ไปทำสิ่งนี้เดี๋ยวก็ค้าขายเดี๋ยวก็ได้แล้วก็คืนได้ตามจำนวน ได้หมดเลยครับให้ทำอะไรทำได้หมดนี่ก็เหมือนกันพระเยซูก็บอกว่า จะรับได้เหรอถ้วยนั้น เขาบอกว่าได้ ก็คงจะเป็นเพราะว่ามีความปรารถนาที่อยากจะ ได้นั่งนะครับในตำแหน่งที่สำคัญนั้นรัฐมนตรีนะมั้งเนาะ <laughs> ถ้าเป็นนักการเมืองนะ เพราะฉะนั้นในข้อที่23พระเยซูก็เลยบอกว่าเอ้าเมื่อยืนยันแบบนี้พระเยซูก็เลยว่าถ้วยนั้นน่ะท่านจะได้ดื่มแน่นะถ้วยนั้นน่ะท่านจะได้ดื่มแน่ๆแต่ว่าที่จะนั่งตรงนั้นตรงนี้เนี่ยทางซ้ายทางขวาอันนี้เนี่ยพระเยซูบอกว่ามันไม่ใช่พนักงานของเราหมายความว่าเราไม่ได้เป็นคนมาจัดตำแหน่งเหล่านี้ให้กับใคร แต่ผู้ที่จัดให้เรา ตามเหมาะสมนั้นนะครับพระบิดาทรงเตรียมไว้เนี่ย พระบิดาเป็นผู้เตรียมไว้ครับพระเจ้าพระบิดาเป็นผู้เตรียมให้ต่างหากในการที่จะได้ตำแหน่งไหนๆนะฮะที่จะนั่งอยู่ตรงไหนตรงไหนพระคัมภีร์บอกว่าอย่างนั้นนะครับพระบิดาเป็นผู้เตรียมสำหรับผู้ใดก็ให้แก่ผู้นั้น พี่น้องครับนั่นแหละเป็นสิ่งที่พระเยซูได้ตอบเขาในเวลานั้น มาดูความเคลื่อนไหวอีกนิดหนึ่งก็คือว่าท่ามกลางสาวกด้วยกันจริงๆแล้วสาวกมี12คนนะครับแต่10คนก็ไม่ได้พูดอะไรแต่มี2พี่น้องนี้นะฮะให้แม่มาหาพระเยซูแล้วก็ขอตำแหน่งนี้นะครับผลปรากฏว่าพี่น้องครับความเป็นใหญ่เนี่ยเรียกว่าความเป็นใหญ่เกิดขึ้นที่ไหนเนี่ยนะครับความคิดอยากเป็นใหญ่เกิดขึ้นที่ไหน ปัญหาก็เกิดขึ้นความวุ่นวายนะครับการทะเลาะเบาะแว้งนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อสาวก10คนนั้นได้ยินแล้วก็มีความขุ่นเคืองพี่น้องเห็นไหมฮะอยู่ด้วยกันดีๆมาไม่มีปัญหาแต่วันนี้ไอ้2คนนี้อยากเป็นใหญ่กว่าคนอื่นอยากเป็นเหนือคนอื่นคุมคนอื่นพี่น้องครับไม่มีใครชอบพี่น้องจำไว้ว่าถ้าเราเด่นเราอยากเป็นใหญ่เป็นโตกว่าคนอื่นนะครับพี่น้อง โดยที่วิธีนี้นะครับเรียกว่านี่วิธีทางลัดใช่ไหมมาขอใช้เส้นสายให้แม่มาขอนะนั้นการที่เราจะเป็นใหญ่นั้นก็ถ้ามีวิธีแบบนี้เนี่ยนะมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการขุ่นเคืองก็เกิดขึ้นท่ามกลางพี่น้อง ครับวันนี้เนี่ยปัญหาบางอย่างที่มันเกิดขึ้นท่ามกลางเราการทะเลาะเบาะแว้งการขุ่นเคืองกันเกิดขึ้นก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเองก็คิดว่าทำตัวให้เป็นใหญ่กว่าคนอื่นๆนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย นั้นพระเยซูก็เลยบอกว่าวิธีการแบบนั้นน่ะมันเป็นวิธีของคนชาวโลกหรือว่าคนต่างชาติหรือคนไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเป็นผู้ครองคนต่างชาติเนี่ยต้องใช้อะไรครับ ต้องเป็นตำแหน่งเป็นเจ้าเป็นนายนะฮะอันนี้คือคนต่างชาตินะครับคือถ้าอยากครอบครองก็ต้องขึ้นไปถึงเป็นเจ้าคนนายคนประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็เหมือนกับพ่อแม่บางทีอวยพรลูกหลานบอกว่าให้เป็นเจ้าคนนายคนแต่ แล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งหลายก็ใช้อำนาจบีบบังคับเพราะฉะนั้นการมีอำนาจการเป็นใหญ่จึงเป็นสิ่งที่ผู้คนแสวงหา แต่สำหรับชน พวกท่านนะครับในข้อที่26แต่พวกท่านหาเป็นเช่นนั้นไม่พวกท่านก็หมายถึงพวกที่ติดตามพระเยซูผู้ที่ติดตามพระเจ้าผู้ที่เชื่อหรือเป็นคริสเตียนนะครับที่บังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้าไม่ได้เป็นแบบนั้น นะครับการที่เราจะเป็นใหญ่ขึ้นมาเป็นที่ยอมรับเป็นที่ปกครองเป็นผู้นำไม่ใช่ด้วยวิธีการแบบโลกแบบนั้นนะครับแต่ว่าก็เป็นได้ไหมเป็นได้นะครับพี่น้องเป็นได้พระเยซูบอกว่าแต่ในพวกท่านหาเป็นเช่นนั้นไม่ถ้าผู้ใดใคร่จะเป็นใหญ่ อยากจะเป็นใหญ่ใช่ไหมถ้าอยากจะเป็นใหญ่ปรารถนาจะเป็นใหญ่ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัตินะครับพี่น้องและถ้าอยากจะเป็นเอกเป็นต้นผู้นั้นจะต้องเป็นอะไรครับเป็นทาสสมัครของคนทั้งปวง เหมือนกับที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้เสด็จมาในโลกนี้และพระองค์ก็มาเพื่อปรนนิบัติและประทานชีวิตให้เป็นค่าไถ่ของคนเป็นอันมากพี่น้องครับนี่เป็นพระคำของพระเจ้าที่นำมาแบ่งปันซึ่งกันและกันวันนี้พี่น้องครับเราเองอยู่ในตำแหน่งไหน เป็นพระเจ้าเป็นผู้จัดเป็นผู้ประทานให้กับเราพระเจ้าจะยกขึ้นหรือว่าพระเจ้าจะให้อยู่กับที่เป็นเรื่องของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของเราที่จะจัดสรรแต่ถ้าเราอยากจะเป็นใหญ่ เป็นต้นเป็นเอกนะครับตามพระคัมภีร์นี้ก็คือให้เราทั้งหลายเป็นผู้ที่ปรนนิบัติเป็นผู้ที่เป็นทาสสมัครเช่นนี้นะครับจะเป็นพระพรของพระเจ้า มาถึงเราและก็ถึงพี่น้องด้วยขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ฝากไว้สั้นๆให้พระคำของพระเจ้าได้สำเร็จในชีวิตของเราในวันพรุ่งนี้เรากลับมาพระคำนำชีวิตในทุกๆเช้าอย่าลืมติดตามนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ